สวัสดีครับพบผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงการที่ผมไปทำ พี บี ที่ Buriram Marathon มานะครับ โดยรองเท้าที่ผมเลือกไปในงานนี้มันคือเจ้านี่ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro รองเท้ารุ่นท็อปจาก Xtep นะครับ ถ้าไม่นับตัว Monster ซึ่งราคาทะลุหมื่นไปนะไอ้นี่ก็ถือเป็นตัวท็อปของค่ายแล้ว ทำไมผมถึงเลือก โอ้ย มาทำไมเนี่ยมอคค่า มอคค่าลงไปก่อน มอคค่า โอ้ย ผมจะได้รีวิวไหมเนี่ยวันนี้ อ่ะเดี๋ยว ขอย้ายสถานที่ก่อน เพราะว่าดูแล้วมอคค่าจะห่วงโต๊ะของเขานะครับ ไม่ยอมให้ผม รีวิว อ่ะเดี๋ยวผม ผมย้ายตรงนี้ก็ได้ อ่ะนู่นดู ยึดพื้นที่ไปแล้วนะ อ่ะ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro คู่นี้ทำไมหวยออกที่คู่นี้ ตอนแรกอ่ะ ผมลังเลนะครับ ในการที่ผมจะเลือกรองเท้าไปฮาล์ฟมาราธอนครั้งนี้ คือฮาล์ฟมาราธอนบอกก่อนมันเป็นระยะที่ผมคาใจมากๆเลย คือผมทำ sub สองได้ครั้งแรกตอนปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงปลายปี งานวิ่งพิชิตใจที่สุโขทัยนะครับ อันนั้นเป็นวิ่งที่ทางเรียบมากไม่มีเนินเลย ผมทำได้หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ด นาทีกับอีกกี่วิไม่รู้จำไม่ได้ แล้วมันคาอยู่อย่างนั้นมาสองปี ปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ผมทำ พี บี ไม่ได้ ปียี่สิบสามยิ่งเละเทะเลยเป็นสองชั่วโมงสิบห้านู่นนะครับ พอปียี่สิบสี่ปุ๊บ ปีที่แล้วนะ งาน วิ่งสุโข ผมใส่ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X สามจุดศูนย์ Pro ไปแข่ง ผมอยากทำ พี บี มาก ผมไปเต็มที่ของผม แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพลาด พี บี ไป สิบเก้า วินาที แบบน่าเสียดายมาก แล้วหลังจากนั้น ผมก็ยังทำ พี บี ไม่ได้ในระยะนี้ ทั้งที่ พี บี ระยะอื่นแตกเป็นว่าเล่นเลย ห้าโล สิบโล นี่โอ้โห ได้ยังบ่อยทำ พี บี ยังบ่อยไปสองสามครั้งในปีที่แล้วนะครับ ระยะฟูลมาราธอนก็ได้ พี บี มาแล้วได้ถ้วยมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยังไม่ได้สักที งานนี้ไปบุรีรัมย์ผมลงระยะฮาล์ฟเพราะผมตั้งใจว่า เออ งานเนี้ยมันแบบ มีการ support ที่ดี มีน้ำ มีเกลือแร่ มีเจล มีกองเชียร์ ผมรู้สึกว่าเออ มันน่าจะฮึกเหิมดีนะ เอาละงานนี้แหละผมจะ พี บี ฮาล์ฟมาราธอนให้ได้ ตัดสินใจเรื่องรองเท้า โอ้โห อันเนี้ยยาก ยากตรงอะไร ส่วนใหญ่ถ้าทุกท่านสังเกตดูผมจะซื้อแต่รองเท้าตัวท็อปของรองเท้าค่ายจีนมา มี เอฟ เอ็กซ์ Beat เป็นรองเท้าไทยคู่หนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ Beat เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แต่ทำไมผมไม่เลือก เพราะผมใส่ เอฟ เอ็กซ์ Beat ได้ถ้วยมาสามถ้วยแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมรู้สึกว่าผมอยากได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆบ้าง ผมก็เลยมาโฟกัสกับรองเท้าที่ผมยังไม่เคยใส่แข่ง ซึ่งมีออกมาสามคู่ คู่แรกคือเจ้านี่แหละ คู่สองคือกังฟูเพชร หนึ่งจุดห้า คู่สามคือ Dyna Fish นะครับเจ้าปลาดุก สามคู่นี้มันมีความโดดเด่นอยู่ สามจุดศูนย์ Pro ทำไมไม่เข้าใช่ไหม สามจุดศูนย์ Pro ผมใส่ไปแล้ว แล้วผมพลาด พี บี ไปสิบเก้าวิผมยังเคืองมันอยู่ แล้ว สามจุดศูนย์ Pro อ่ะ ตอนหลังผมเป็นอะไรไม่รู้ผมใส่แล้วรู้สึกว่านิ้วผมมันค่อนข้างไปชนอ่ะ เหมือนเท้าผมมันขยายขึ้นนิดนึงหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็การระบายอากาศมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอ่ะไอ้คู่นี้ระบายดีกว่าเบาหูด้วยแค่สองร้อยยี่สิบกรัมเองน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจในการเอาไปแข่งขันแต่คู่นี้ผมยังกลัวมันอยู่นิดนึงคือเรื่องของการกัดนะครับตรงข้อเท้ามันจะมีอาการกัดอยู่ซึ่งผมได้วิธีการแก้ปัญหามาแล้วนะครับผมใช้วิธีสองอย่างคือแก้ที่รองเท้ากับแก้ที่ตัวผมแก้ที่รองเท้าผมเอารองเท้าไปซักอ่ะงงซักทำไมการซักมันทำให้ผ้ามันอ่อนนุ่มขึ้นนะครับแล้วผมติดพลาสเตอร์ที่ข้อเท้าของผมแล้วใส่ถุงเท้าที่ค่อนข้างหนาโดยวันนั้นผมใส่เป็นเอ็กซิลิกไปนะครับทำไมผมไม่เลือกเพจเพจมันกัดอุ้งเท้าวิธีแก้ของผมแก้ไงผมแก้ด้วยการเปลี่ยน insole ใส่ของ Xtep แต่พอเปลี่ยน insole แล้วมันรู้สึกว่ามันจะแน่นขึ้นนิดนึงผมก็เลยกลัวว่ามันจะแน่นเกินไป Dynafish อันนี้ดีมากเพิ่งทำ PB สิบโลให้ผมในวันซ้อมแบบงงๆไม่มีจงไม่มีเจลอะไรอยู่ดีวิ่งได้ PB เฉยเลยในการซ้อมสิบสองโลนะครับมันดีแต่ผมแอบรู้สึกว่าแผ่นคาร์บอนของมันเนี่ยมันมีความหนาและมีความแข็งนะครับมันจะทำให้เท้าอ่ะมันกระทบเจอแผ่นตลอดแล้วผมรู้สึกว่าเออถ้ายังไม่เกินสิบห้าโลอ่ะผมโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเกินสิบห้าโลไปแล้วโลที่สิบหกถึงโลที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องการยึดเกาะของมันซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยถ้าเกิดทุกท่านเคยดูคลิปหรือว่าเคยไปวิ่งจะทราบว่าจุดให้น้ำเขาจะเป็นโต๊ะที่ยาวมากเลยประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับแล้วน้ำมันจะเปียกที่พื้นแล้ว Dynafit มันมีเอาโซที่น้อยมากผมก็เลยกลัวว่ามันจะลื่นหรือเปล่าสุดท้ายหวยก็มาออกที่ Xtep โดยผมรู้สึกว่าเอ้ยปีเนี้ย หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ เนี่ยมันเบาลงระบายดีขึ้นดีดขึ้นแน่นขึ้นแต่ความนุ่มเด้งมันหายไปหน่อยนึงนะครับมันหายไปหน่อยนึงกับความกิ้งหน้าเท้ามันหายไปนิดนึงผมก็ยังรู้สึกว่าเออยังไงดีแต่ก็เอาทีนี้วันแข่งผมก็ใส่เจ้าคู่นี้ไปนะครับจะบอกว่าผมโชคดีที่ผมได้นวดมันไปก่อนแล้วนะครับไปประมาณหกสิบกิโลนวดไปในหลายโปรแกรมหลาย session พอวันไปผมเดิน warm ไปนะครับสามกิโลจากที่พักไปที่งานก็ถือว่าเออเป็นการนวดรองเท้าไปก่อนละ <coughs> เริ่มปล่อยตัวผมไปอยู่ที่บล็อกหนึ่งผมตอนนั้นผมรู้สึกว่านี่กูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยทำไมเขาดูมีแต่คนน้อยๆแล้วเขาดูแบบโอ้โหซ้อมดิวกัน warm กันแบบทุกคนดูเป็นแบบ <coughs> ดูขาแรงอะอยู่หลังบล็อก elite นะครับบล็อกหนึ่งผมก็อืมดิวกันใช่ไหมยืดเหยียดเลย <laughs> ยืดเหยียดเลยผมอะผมยืดเลยผมไม่ได้ดิวไม่ได้อะไรกับเขาพอปล่อยตัวออกมาวันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะทำ PB โดยให้ต่ำกว่าหนึ่งห้าเจ็ดผมคิดว่าวิ่งสักห้าหนึ่งห้าแล้วกันเพราะว่าโค้ชบอกมาว่าเอ้ยครูโก้วิ่งเลยห้าศูนย์ศูนย์ถึงห้าสามศูนย์ครับวิ่งได้ แต่ range มัน range มันกว้างเนาะสามสิบวิผมก็อืม กลางๆแล้วกันห้าหนึ่งห้าแล้วกันเพราะวันนั้นวิ่งสี่ สี่ห้าสี่ห้าสองสี่ห้าสามมั้งสิบสองโลได้ละผมก็รู้สึกว่าเอออีกอีกเก้าโลอ่ะผม อาจจะต้องหย่อนความเร็วลงมานิดนึงเพื่อให้ไปจบได้ทีนี้การวิ่งของผมผมจะ ดู heart rate โซนไม่เหมือนชาวบ้าน โซน heart rate ของผมใช้โซนแบบ แอล ที เอช อาร์ หรือ Lactate Threshold Heart Rate คือเป็นจุดที่เหมือนเป็นจุด red line ว่าถ้าเกิดว่าข้ามเส้นนี้ไปแล้วอะ กรดแลคติกมันจะคั่งเยอะแล้วทำให้เรามีความเมื่อยล้ามีการเป็นตะคริวอะไรได้ และ ไอ แอล ที เอช อาร์ ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองผมก็พยายามวิ่งให้อยู่แบบช่วงแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยเป็นแบบเกือบชน red line นะแบบ ไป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  สองสามโลแรกวิ่งไปอ่าห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งสาม วิ่งในสนาม circuit ก็รู้สึกว่าเออได้ได้ได้ไปความเร็วนี้แหละ ได้คุมได้ แล้วพอจะออกจากสนามมันจะเจอเนิน เนินที่เป็นแบบเนินเลยครับขึ้นไปเลยนะครับที่ออกจากตัว circuit อ่ะ ก็ หย่อนความเร็วลงมา ที่ประมาณช่วง pace ห้าจุดสอง ไปปลาย ห้าจุดสาม ต้นๆออกมาจากสนามช้าง เจอเนิน <laughs> เจอเนินประมาณสาม สาม สี่กิโลมั้ง ที่เป็นแบบเนินซึมๆไม่ได้ว่าเป็นแบบโอ้โหชันอย่างเงี้ยแต่มันจะรู้สึกว่าขึ้นเนินตลอดเวลาตรงเนี้ยผมเริ่มใช้ feeling ในการวิ่งละผมเริ่มไม่ค่อยดูนาฬิกาละเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดผมจะคุม pace เนี่ย มันจะต้องใช้ effort ที่มันมากกว่าในการวิ่งทางราบผมก็วิ่งไปของผมมันจะจบอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม แถวๆนี้ ไปได้พอกลับตัวมาประมาณกิโลที่ เจ็ดที่แปดมั้ง ทีเนี้ยลงยาวลงเนินยาว โลที่ตั้งแต่แปดถึงสิบสามเนี่ย เออไปได้ไปได้ pace อยู่ที่ pace สี่ปลายๆในช่วงโลพวกนี้เพราะเป็นการลงเนินผมปล่อยไหลเลยนะปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลรองเท้าเนี่ย ลงเนินดีมากกับเจ้า Xtep มัน มันอยู่อ่ะมันแบบปึ๊กปึ๊กเออแล้วเวลาวิ่งในการวิ่ง half วิ่ง full อ่ะผมจะไม่ได้ลงปลายเท้าอย่างนี้เหมือนปกติผมจะมาลงตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการลงแล้วถ่ายแรงไปเรื่อยๆนะครับใช้สะโพกวิ่งมันจะ ล้าน้อยกว่าเออลงเนินดีมากตัว outsole ที่เป็นของ Xtep เนี่ยตัว ซี พี ยู outsole เนี่ยโอ้โหเป็นการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมแบบยอดเยี่ยมเลยคือไม่ว่าจะเป็นการลงเนินจะเป็นจุดให้น้ำหรือจะเป็นการขึ้นเนินมันจิกอยู่ทุกอย่างตัวแผ่นคาร์บอนของเขาเนี่ย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะมีความกลิ้งเยอะเท่า สามจุดศูนย์ Pro แต่ผมว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งในการวิ่งระยะไกลคือมันทำให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ความดีดมันดีดแรงกว่าในการกดในการอะไรเงี้ยได้นะครับ ช่วงห้าโลเนี้ยผม ทำเพจได้ ในช่วงสี่ปลายๆก็ถือเป็นการชดเชยในช่วงต้นไปทีนี้ จบไปละผมเริ่มรู้สึกว่าเออ มีลุ้นละที่จะได้ พี บี แน่ๆแต่พอได้ พี บี แน่ๆปุ๊บผมเริ่มรู้สึกว่า หนึ่งห้าศูนย์ดีไหมวะ เออซับหนึ่งห้าศูนย์ที่เป็นเป้าจริงๆของปีนี้ของผมเลย ผมก็เอาเลย ไปเลย วิ่งเลย ช่วง โลท้ายๆนะครับ ประมาณห้าโลท้ายก่อนก่อนถึงขึ้นเนินสองโลท้าย ผมวิ่งอยู่ประมาณ pace ห้าต้นๆ คือไม่เกินห้าหนึ่งศูนย์ ก็วิ่งวิ่งไปได้ไปได้ ความเหนื่อยมันจะเริ่มมาละ จากนั้นอ้อเจลผมกินอยู่สองจุดนะครับ ผมกินที่กิโลที่ เจ็ดกับกิโลที่สิบสี่นะครับอ่าแล้วก็งานบุรีรัมย์เนี่ยมีเจลแจกนะครับสองจุดเอ้ยมีหนึ่งจุดนะครับ แต่ว่าหยิบมาผมหยิบมาสองซองนะครับ ที่กิโลที่เก้ามีการแจกเจล จริงๆคือไม่ต้องพกเจลไปยังได้เลยพกไปซองเดียวก็พอละนะครับ ไป ห้าโลช่วงนี้ จะอยู่ที่ประมาณห้าต้นๆ แล้วสองโลสุดท้าย ถ้าทุกท่านที่ไปวิ่งกันจะเห็นเลยว่า โอ้โห นี่มันคือกำแพง แสนไกลของเราเป็นการวิ่งขึ้นเนินยาวๆสองกิโลเมตรเข้าสู่สนามช้างอารีนา คู่นี้เอาอยู่ ผมวิ่งโดยการใส่แรง ผมรู้สึกขอบคุณโค้ชเนสมากที่ให้ผมวิ่งแบบพันเมตรสองพันเมตร pace สามสี่ห้า pace สี่ศูนย์ศูนย์ pace สี่ห้าศูนย์ช่วงหลังๆอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา มันทำให้ผมมีแรง sprint ช่วงท้าย ไปรองเท้าดีเลยแบบโอ้โหดีดีขึ้นเนินแบบเอาอยู่อ่ะมันไม่มีความรู้สึกว่ามันคือทุกก้าวมันคือการผลักไปข้างหน้าจริงๆนะแต่ผมแอบรู้สึกสองโลท้ายนี้ว่ารองเท้ามันเริ่ม กระด้างไป นิดหนึ่ง ไม่เหมือนตัว สามจุดศูนย์ Pro ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปอย่างผมเนี่ยผมว่าคู่เนี้ย อ่าวิ่งอยู่ ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยน่าจะเต็มที่แล้วไปสี่สิบสองผมยังไม่หยิบดีกว่าถ้าสี่สิบสองผมไปหยิบปีใหม่หรือหยิบเพชรหรือหยิบสวิปพวกนั้นจะมีความนุ่มกว่าไอเนี้ยไอเนี้ยมันเริ่มกระด้างแล้วจากความแน่นของมันเนี่ยนะครับ สองโลท้ายวิ่งอยู่เพจห้าห้าศูนย์ห้ากับสี่ สี่ห้าศูนย์มั้งแถวๆนี้สรุปจบที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เค ที่เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีสี่สิบห้าวินาทีได้ พี บี ตามเป้าเกินคาดมากคือผมดีใจมากผม ผมรู้สึกว่าแบบอืม นี่สินะผลของการซ้อมการฝึกซ้อมรู้สึกขอบคุณโค้ชมากที่แบบ ฝึกซ้อมให้ผมนะครับโค้ชเนสปาตันแล้วก็ เจ้า Xtep เนี่ยมันไม่ทำให้ผมผิดหวังเลย ในการวิ่งระยะ half สมแล้วที่ผมยกให้มันเป็น Best of Half Marathon ของปีที่แล้วที่ผมตั้งมันไว้ทั้งที่ผมยังไม่เคยมันวิ่ง half แต่ผมรู้สึกว่ามันใช่อ่ะแล้วมันไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยกับเจ้าเนี่ย หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro นะครับ อ่า พี บี ห้าโลผม ยี่สิบสองนาทียี่สิบเก้าวิก็คู่นี้นะครับมัน คือถ้าเกิดว่าเราต้องการทำ พี บี อ่ะ ซัดเลยคู่นี้แล้วถามว่าบาดเจ็บไหมไม่บาดเจ็บไม่มีอาการตะคริวไม่มีการล้าไม่มีการแบบโอ้โหปวดฝ่าเท้าอะไรไม่มีไม่บาดเจ็บใดๆเสร็จแล้วผมยังขับรถกลับจากบุรีรัมย์สุโขทัยห้าร้อยกว่าโลได้ในวันรุ่งขึ้นโดยที่ไม่มีการบาดเจ็บใดๆมันคือรองเท้าแข่งที่ ยอดเยี่ยมครบเครื่องดุเดือดจัดจ้านนะครับแต่คนรักความนุ่มอาจจะรู้สึกว่ามันกระด้างไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณรักความแรงคุณต้องการทำ new pb คุณต้องการสถิติที่ดีเป็นการแข่งขันที่คุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จัดครับ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro ดีแน่นอนนะครับไปโดนกันได้เลยถ้าถามว่าแพ้อะไรจาก สามจุดศูนย์ Pro แพ้เรื่องความนุ่มกับความกลิ้งนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าความเบาแล้วก็ความดีดแรงกว่านะครับ แต่ สามจุดศูนย์ Pro ก็ยังแอบโกงกว่านิดนึงอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านรับเรื่องน้ำหนักกับการระบายอากาศได้ สามจุดศูนย์ Pro ก็คืออีกสุดยอดรองเท้าโกงในตำนานที่ผมยังไม่มีให้ใครชนะมันได้ ยกเว้น Anta สี่สองศูนย์สองหก Pro นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การมาเล่าความหลังในการไปวิ่ง Buriram Marathon ของผมนะครับ ก็วันนี้วันตรุษจีนนะครับ ใส่เสื้อแดงก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ต้อนรับตรุษจีนนะครับ ปีใหม่จีนผมก็ <laughs> ลูกหลานคนจีนนะครับ คุณทวดของผมเป็น คนจีนนะครับ <coughs> ก็ ใช้รองเท้าจีนด้วยนะครับ ตามบรรพบุรุษนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ